อ่าน้อยน้อย อุ้ยจี้
<laughs> เหยียบไว้พร้อมเหยียบสายยางไว้พร้อม
นี่ดูสลัดหรอวะ นี่ นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะณตอนนี้พ่อกับลูกแย่งสายยางกันแล้ว
พอถือเอง
<laughs> พ่อกับลูกแย่งสายยางกัน ลูกก็อยากถือ แต่ยังหัว อยากถืออยากถือ ผมถือเองผมโตแล้วพ่อ <laughs> เออ
อ่ะมามา เดี๋ยวเปิดปากกินที่ล่านี่เออ
<laughs>
เอาเรื่องหุบไป
เออออกไหมงานน้อยออกบ้างไหมน่ะ งานน้อยไม่มาเลยใช่ไหม ตายแล้ว
สิบเดือนหนึ่ง
สิบเดือนยังงานน้อยยังไม่มาเลยยังไม่
จอยไอ้จอยมันปีกู
ปีหนึ่ง จ่ายกันเร็ว
ไอ้ตุ้น
ผมมาดูความเรียบร้อยค่ะพ่อ <laughs> ผมมาดูความเรียบร้อยครับพ่อ
เนี่ยกัดให้ยังเดียวนี่
กัดสายยางผมป้าดสลาดแต่หูจะกัดสายยางผมป้าด ยัน ยันพ่อเอาน้ำไปให้แม่กิน มีการกัดสายยางไว้พร้อมบี้คือสมัครหูความแท้ สวัสดีค่ะแม่นาถาสวัสดีค่ะไปมาดูเด็กน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ มาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะมอบของขวัญของรางวัลให้ได้นะจ๊ะ
นี่ไปเหยียบยังไง
ท่านใดที่อยากจะนะสนับสนุนนะคะ
เอาเอาเอากล้วยมาล่อน้องหน่อยเร็ว
อยากสนับสนุนค่ากล้วยค่าอ้อยนะคะ แจ้งได้นะคะที่ ไอ ดี Line B A K J O I ห้าห้าห้านะคะบอกจ่อยตองห้านะคะ สะดวก
มาอย่างลูกพี่
ช่องทางไหนแจ้งกันได้นะจ๊ะ <laughs> ดูดูแม่ก็ห้ามค่ะแม่ห้ามไว้ อีแม่จับมือห้ามไว้จ้ะ
สาว
เอออีแม่จับมือห้ามไว้อย่าดื้อครับอย่าดื้อ
จับมือไว้
คือเห็นพี่จอยแม่แม่เอ้ยคือเห็นพี่จอยสมัยพี่จอย
จับมือไว้
หมูจับมือไว้บอกยางแน่นเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งจับมือไว้บอกยางแน่น <laughs>
จับมือไว้สาว
พี่จอยบ่มีจังซี่ใดพี่จอยมีแต่ดันออกดันออกนะ
จับหางไว้
เออพี่จอยมีแต่ดันออก แต่ว่าบุญรักหน่อยนี่เบิ่ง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 กระบวนคักหยาดหยาดสายยางเอาเอาพอเสตีเอาพอเสตีดักเสตีดักเอาเตดักตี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 ดัก
เนี่ย
เออไม่เจ็บนะแม่แม่นะเพราะว่ามันเป็นต้นหญ้าที่มันแตกแล้วอะเวลานั้นมันจะดังแปะๆไม่แตกไม่เจ็บนะคะมัน
ไหนล่ะบัดนี้ไปไหน
เด็กน้อย <laughs> ยังหลาดตะเวนหาปองในบ้านนี้
ยังลาดตระเวนน่ะ เราจะเปิดตั้งพุ่นล่ะจะเปิดตั้งพุ่นเลย
เดี๋ยว พ่อบอกว่า มีโครงการจะเปิดสระอโนดาตนะคะ ให้น้องบุญรักลงสระอโนดาตนะจ๊ะ ผู้ใดอยากจะมาสนับสนุนผู้ใดอยากจะมา support ค่าน้ำกับมาเด้อจ้ะเด้อให้บุญรักหน่อยลงสระอโนดาตนะคะ
ว่าสิบ่ขึ้นมาดอก
เพราะว่ากะละมังอ่ะ มันเล็ก ลงได้ไม่เต็มตัวครับผม
ทีนี้แล้ว
เออกะละมังมันเล็กลงได้ไม่เต็มตัว จะเปิดน้ำใส่สระค่ะ
แต่แม่ลงบ่ขึ้นดอก
นะตรงนี้เรามีสระสระที่คุณแม่อัญชลีคุณแม่อัญชลีทำให้พี่จ่อยตั้งแต่พี่จ่อยเล็กๆนะ
เอามึง
แม่หญิงแม่หญิงทำไว้ให้เนาะ
เอ้ยกินบ่ซื้อบ่เสือ
สิกินอิ่มจังได้เอาลิ้นดันไว้เนาะ
เนาะ ล้างหางก่อนก่อนมันงอก เออลูกพี่เอ้ยเขาสิเอาของเขาแล้ว
<laughs>
ลูกพี่ตุน เขาจะเอาเหรอ
ดูดูดู ไข่ก็ชิลมากเลยนะองครักษ์ เออ องครักษ์พี่จ่อยคือพี่สีตาค่ะ องครักษ์บุญรักษ์นี่ก็จะมีพี่ไข่ตุน พี่อ่างเปา แล้วก็น้องหมี พี่ฟอบบอกน้องหมีเนย อันนี้บวกนี่นี่อยากจะบอกว่า บุญรักษ์เขาไปนอนดีดีนอนจนแม่เรียก ธรรมดาคุณแม่เขาจะชินกับพี่จ่อยที่ต้องนอนใต้ท้องตลอดใช่ไหมคะ พอมามีบุญรักษ์อ่ะบุญรักษ์บ่ค่อยมักนอนใต้ท้องแม่ปานใดค่ะ เออมันแล้วแต่อารมณ์ค่ะ อยากมานอนหลุมก็มานอนค่ะ อยากมานอนแบบไกลๆแม่ก็นอนไม่ได้เนี่ยค่ะ
หมุนเอา
ไม่เหมือนพี่จ่อย พี่จ่อยคือต้องนอนใต้ท้องเท่านั้น ถ้าไม่นอนใต้ท้องพี่จ่อยจะนอนหลับแค่แป๊บนึงแล้วพี่จ่อยก็จะแบบตื่นมาเพื่อขยับจะมานอนใต้ท้องแม่ จะเป็นประมาณนี้สำหรับพี่จ่อย แต่บุญรักไม่ค่ะ มีแต่แม่ได้เอื้นเอา เออ มีแต่แม่เรียกให้มานอนใต้ท้อง
โอ้ยเอาหมอนี่จัดนมจนดังหมดเลยว่ะ
บอ
เออ
เออ จะเป็นคักเนาะ คุณแม่เราน้ำนมน้อยนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องบำรุงเป็นพิเศษนะคะ ใครที่รักและก็เอ็นดูนะคะ คุณแม่จันทิพย์น้องบุญรักพี่บุญหลาย อยาก support ค่าอาหารให้น้องก็ support ได้นะคะ ตามพ่อตามพ่อ พ่อเอาสายยางไปไหน ลักไปด้วย คอยดูว่าจะมีเด็กน้อยมาขโมยดึงสายยางอยู่ฝั่งนี้นี่
เออให้เหยียบยังไงเนี่ย
<laughs> เหยียบสายยาง
งานขมอะไรวะเนี่ย
นี่นี่ดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วพ่อดึงแล้วม้วนพ่อม
นี่
อ่าอ่า <laughs> ฉีดดากพ่อฉีดดากแล้วเอ้า อ่ะ ฉีดดากฉีดดาก ขาหลังพ่อขาหลังมึงขาหลังเด้อ
เนี่ ยไปเหยียบยังอยู่นี่ไหม
ขาหลังเตะซะเนาะเตะพอซะเนาะ
เตะเบิ่งด้วย
สวัสดีค่ะแม่ฮิวสวัสดีค่ะ ตาเล็กแม่สาว พ่อล้างตาให้ บังเลาะข้อกับบ้านแห้งเลยฟังนี่กับบ้านแห้ง
เออ
แห้งเปียกเอายอด
หนีไอ้
มันนะ ถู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  ล้างตา อืมปุ่นนะปุ่นนะขาหลังเพิ่นเกี่ยวเกี่ยวสายยางขึ้น <laughs> แต่ละมือแต่ละเวน เออ พอถูตาหายนี่อาปากถากินอย่างเดียวเลยเด้ ได้กินอ้อยก็ขึ้นตัวค่ะ เราก็จะลงให้อ้อยให้อาทิตย์ละ
ไปเก็บสายยางให้เอาขาดให้
หนึ่งพันคะแนน มาช่วยเก็บสายยางให้หน่อยพี่ฟอร์ม มาเก็บสายยางให้พ่อหน่อยครับ แล้วก็ พี่ฟ้าคะ มาเอาคาดให้พ่อหน่อย
แหม
ดูดูดู
ล่างท้องให้นี่มาตะ
จะเตะพ่อแล้ว ดูนะอู้ โอ้ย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 เมื่อกี้จะเตะพ่อเบิร์ด โอ้ โอ้โหโอ้โหกะโอ้ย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 เตะเราเตะเรา โอ้ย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 
เอ๊ะ
เตะพอแล้วอย่าพอตีนมันเอ้า
อ่ะไม่ไม่ไม่
โอ้ ตายเลยกระบวนค่ะกระบวนแน่เตะหอดพอ
เตะมาแล้วเตะมาแล้ว
พี่ปุยฝ้ายยกถุงกล้วยตรงนั้นมาเลยในกะละมังอ่ะถุงกล้วยในกะละมัง ถุงกล้วยในกะละมังได้เลย ได้ดูดูเด็กน้อยได้ยินว่ากล้วยรีบมายืนรอตรงนี้เลย อันนั้นเอาให้พี่เอานั้นให้พี่สาวแล้วก็เอาใหม่ให้น้อง เอาให้พ่อเดี๋ยวพ่อจัดการเทเอง ให้น้อง เด็กน้อยวิ่งตามกล้วย แล้วไปไปเอามาใหม่ในในเห็นไหมในถังมันจะมีอ่ะเอานั้นอ่ะในถังเอามาให้น้อง อันนี้ให้พี่จะให้แม่จันกินทางนู้นค่ะแยกกัน เมืองเมืองเด็กหน่อยถามว่าถากินกล้วยปวดขี้กับปวดขี้เอ้าบานี่เอาเฮ็ดจะได้บานี่ จิขี่ก้อนหรือจิกินก้อนนะตัดสินใจดีๆเอา ใช่เห็นไหมเธอยกมาเลย เอาผ้าออกสิคะ หนูก็ยกถอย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 กล้วยลงมันก็หลุดออกจากเชือกแล้ว แค่เสียบไว้เฉยๆอ่ะป้อนป้อนเร็วๆเร็วๆ โอ้โอ้โอ้ไม่ทันไม่ทันใจพี่ปุยพี่ปุยไฟป้อนไม่ทันใจกินเองครับผม ชักช้ากินเองครับไม่ต้องปอกให้น้องก็ได้ ให้น้องกินทั้งเปลือกเลยก็ได้ กล้วยมีแต่ลูกใหญ่ๆ อืม คุณแม่เรากำลังจะขึ้นตัวนะคะหลังจากที่ตอนนั้นก็คือท้องเสีย ท้องเสียจอยแห้งแม่แม่เอ้ยเห็นแบบโครงขึ้นเลยน่ะสงสารแม่จันมากเลยผอมไปเลยค่ะ ด้วยตนแม่จันแห้งตอนนี้เราก็พยายามบำรุงนะคะ ให้กินอ้อยกินกล้วยเนาะแล้วช่วงนี้ก็คืออยากจะบอกว่า หญ้าหายากมากนะคะแต่เราก็พยายามหามาให้เขาบำรุงเขา น้ำนมคุณแม่ น้อยด้วย ต้องบำรุงแบบเยอะมากนะคะคนเล็กน้อยกินกล้วย พี่ปุยฝ้ายบอกว่าไม่หยิบให้แล้วให้หยิบเอาเองไม่ยอมครับผม ให้พี่จับใส่มือให้คือเก่า เออ อืม แล้วสองหวีเนี่ยจะบอกว่ามีแต่ลูกใหญ่ๆบึ้มๆเลยนะ เออ ดูเคี้ยวเคี้ยวอู้ยดู ให้ให้ดูใกล้ๆ
อย่าให้เปื้อนนะลูก อย่าให้เสื้อนี่เปื้อนนะ
อืมพี่วางไว้ให้ไม่กินนะ จะกินอันที่พี่ป้อน เอาทีละอันสิลูก ทีละอัน ใช่ ทีละอัน อย่าตะกะเซ เออ จะรีบไปไหน แต่ละวันเนี่ยพี่ปุยฝ้ายเขาต้องแบบ เอ้ย พี่ควานน้อยของเราประคบประงมจ้า ป้อนกล้วยกันแต่ละทีนี่โอ้มันลุกตุกตักกันแล้วเลย เห็นพี่ปุยฝ้ายไม่ได้นะ เห็นพี่ปุยฝ้ายรู้เลยว่า ต้องได้กินกล้วยครับ แต่ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็คือมุมนี้เลยค่ะ เดินมามุมนี้แป๊บแป๊บแป๊บรู้เลยว่า หิวกล้วยแล้ว
พอยัง
เอาอีกให้น้องอีกให้ให้ให้ ให้น้องสองหวี น้องจะได้ ไม่ใช่ น้องจะได้อิ่มเวลานั้น น้องจะได้ไม่ไป บังคับพี่สาวกินนม เวลาไม่อิ่มแล้วไปโวยวายใส่พี่สาวเวลากินนมพี่สาวไม่ได้
อะไรหมี ฮะ
ดู
คันขา
องคลักษ์ไป สวัสดีครับจีสวัสดีครับจี สวัสดีครับเออสวัสดีครับ องคลักษ์ องคลักษ์คนใหม่ มีเนย องคลักษ์คนใหม่มีเนยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวแยก
ไปนู่นละ ครับผม เอาเอาหญ้าสิเอาหญ้าใบที่แบบมันเป็นต้นมีใบมาให้น้องสิ พี่ปุ้ยฝ้ายวางไว้ไม่ให้แล้วนะ จะหยิบหรือเปล่าไม่หยิบครับผม เก็บขึ้นมานะไอ้นั่นนั่นเก็บตัวนั้นขึ้นมา เออ ให้พี่ป้อนไม่หยิบเองให้พี่ป้อน เอา ไปพี่ไปล้างมือไป โอ้หล่นหมดแล้วพี่เก็บขึ้นเลยตรงข้างล่างเดี๋ยวน้อง เหยียบ ไปนู่นละ เห็นหญ้าก่อนเอาหญ้าให้แม่ก่อนหญ้าที่เป็นต้นน่ะเอาหญ้าที่เป็นใบอ่ะ ดูคัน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 ไปเกาก่อน เดี๋ยวกลับมากิน น้องเป็นช้างพังหรือช้างพายคะแม่จันทิพย์เป็นดาราในลานแสดงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะคุณแม่เป็นอ่าอดีต ดาราสาวค่ะสวัสดีค่ะคุณเวลาเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยน คุณแม่เป็นดาราสาวค่ะอดีตดาราสาวท่านหนึ่ง ตอนนี้เกษียณแล้วนะคะ เนื่องจากว่าอายุคุณแม่ เกิน <laughs> อายุคุณแม่เกินแล้วก็ ส่วนสูงอะไรพวกนี้ค่ะ เกินก็เกษียณแล้วนะคะ แล้วก็มาเลี้ยงลูกน้อยนะคะ น้องบุญลักษณ์นะคะ ตอนนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อุ๊ยไปเด็กอ่อยทอนบอกไงมาปาติโทเผายางแห้งแล้วยางบุบบุบบุบมาเลยยันแม่หยาด เออไปลักอ่อยมาได้ครับผม ไปลักอ่อยมาได้ อ้อยก็จะกิน กล้วยก็จะกิน ลูกไส้ฉัน พุ่นนะพุ่นนะอย่าให้มันเฮียด้วยครับ ครับผมอย่าให้มันเฮียครับ ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเป็น พายหรือจะเป็นสีโดรอลุ้นนะคะ เออ น้องเป็นช้างตัวผู้ครับผม ช้างเพศผู้นะครับ เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชาย น้องเป็นผู้ชายค่ะ เราก็รอลุ้นกันจ้ะว่า เออจะมีงานน้อยๆออกมาให้เห็นหรือเปล่านะคะ กระบวนค่ะค่ะ ถือกล้วยไปถูเสาจะเป็นคนค่ะ ฝุ่นนะฝุ่นนะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดเข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ฝากอย่าข้ามโฆษณานะคะ เนาะดูโฆษณาให้เด็กๆหน่อยนะคะ ให้เด็กๆได้มีค่าขนมหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ อุดหนุน support เด็กๆด้วยละกันนะคะ พุ่นค่ะ กระบวนค่ะ สิไปลักอ้อยแม่ได้นะคะ จะไปขโมยอ้อยจากแม่จัน แม่จันรู้แม่จันถือเลยบัดนี้แม่จันบ่ว่างบัดนี้ วนแล้ววนอีกไปตะลึตนโอ้ยชอบแม่จันตอนที่เตะบอลแม่ชอบสับขาซอยเท้าชายค่ะ อีแม่แม่ แม่สาวขาซอยจ้ะ <laughs> แม่สาวขาซอยฉายาอีแม่เรานะจ๊ะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวช่วงสงกรานต์อาจจะได้เจอกันที่หอคอยนะคะ เนาะถ้าอะไรยังไงเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งละกันนะคะว่า รอดูอาการของน้องบุญรักษ์ก่อนนะคะ เพราะว่าน้องอ่ะมีอาการเจ็บขานะคะ เจ็บขาขาซ้ายน้องจะเป็นป่องๆอยู่นะคะ ขาซ้ายจะเป็นป่องๆอยู่ บางทีเดินเยอะอาจจะเจ็บขาเบื้องเบื้องมีการมีการเงียงหูฟังอีกว่าแม่เว้าพื้น เออ การเงียงหูฟังว่าแม่เว้าพื้นเจ้าของพร้อม ก็เดี๋ยวรอดูก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าอาการดีขึ้นก็จะได้พาไปนะคะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอดูก่อนนะคะทุกคนค่ะเนาะถ้าใครมาเที่ยวช่วงสงกรานต์นะคะ อยากมาเจอบุญรักน้อยอยากมาเจอแม่จันนะคะ เราอาจจะได้เจอกันที่หอคอยเนาะแล้วก็พี่จ่อยนะคะ อยู่ที่ลานแสดงนะคะ พี่จอย พี่จอยบักจอยนักเลงขาหลังนะคะ หรือพี่บุญหลายของเรานะคะ ที่ลานแสดงเนาะ เพราะว่าตอนนี้ พี่เรานะคะ คัดตัวผ่าน เออสอบคัดเลือกผ่านนะคะ ได้บรรจุนะคะ เป็นช้างแสดงนะคะ ก็ถือเป็นความโชคดีของครอบครัวเรานะคะ ที่พี่จอยเก่งแล้วก็มีความสามารถเนาะสอบบรรจุผ่านนะคะ ผมสอบบรรจุเขาได้เป็นนักแสดงนะคะเต็มโตเนาะ ผุนนะกระบวนคักๆอ้อย เห็นไหมคะ คุณแม่น้ำนมน้อย แต่น้องก็เก่งเก่งตรงที่ว่าสัญชาตญาณการเอาตัวรอดน้องนี่คือสุดยอดมากนะคะ สมกับเป็นลูกแม่จันมากค่ะ อ่ากินพยายามกินหญ้ากินอะไรแบบว่าเร็วกว่าเชือกอื่นเขา เดือนหนึ่งนี่ก็คือฟันยังไม่ขึ้นนะ แต่ก็หัดหัดม้วนหัดเคี้ยวหัดยัดแบบ หยำๆอ่ะใช้เหงือกตัวเองหยำๆหญ้า พวกหญ้าพวกอะไรต้นมงต้นไม้เข้าปากนะคะ กินไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้แต่แบบว่า ได้หยำหยำเมาก็มีมีแห้งนะคะ <laughs> โอ้ยทุกคนเบิ่งไข่ตุ๋น พี่ไข่ตุ๋นบูพี่ซีตาผุนพุ่นนอนผุนผุนผุนพี่ไข่ตุ๋นนอนบ่ใหญ่แม่จันมา เหยียบเอาเจ้าวะ จะเป็นค่ะ มีความสุขค่ะผ่อนคลายเด็กๆอาบน้ำแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนก็ บางอ่าเช้าบางทีก็เย็นเนาะ น้องจอยเก่งค่ะ แสดงเก่งขอบคุณค่ะ พี่จอยก็จะไลฟ์สดที่ลานแสดงนะคะ ช่องพายบุญหลายจอยนะคะสำหรับของพี่จอยเนาะ สิบโมงเช้าบ่ายสองนะคะ บางทีช่วงเช้าแม่นางทำอะไรไม่ทันก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์จะไลฟ์อีกทีก็บ่ายสองแล้วแต่วันนะคะสำหรับช่อง YouTube อ่า คลิป อาจจะปล่อยเลยไม่ได้นะคะ ก็จะมีอ่า การคัดกรองก่อนนะคะ ถึงจะลงได้นะคะสำหรับช่อง YouTube ส่วนเพจ Facebook ก็คือลงได้เลยนะคะ ปกตินะคะ ฝากมาให้กำลังใจเด็กๆกันด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจนะคะ ให้พี่จอยให้น้องบุญรักให้แม่จันด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพายบุญหลายจอยแล้วด้วยนะกันนะคะ ใครที่อยากจะสนับสนุนอยากจะ support นะคะ อาหารเลี้ยงเด็กๆเนาะก็ ทักเพจ Facebook ได้ ทักอ่ะ ไอ ดี ไลน์ บี เอ เค เจ โอ ไอ ห้าห้า ได้นะคะ support เด็กๆได้นะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ มาอุดหนุนมาสนับสนุนครอบครัวพายบุญหลายจ่อยเรานะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าไลฟ์นี้กราบขอบพระคุณทุกคนที่มาดูมาให้กำลังใจมา ทักทายพูดคุยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ